สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาพูดถึงวันสำคัญของพุทธศาสนิกชน นั่นคือวันเข้าพรรษา แต่วันเข้าพรรษาคืออะไรกันแน่ และทำไมเราต้องมีการเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาคือวันที่พระภิกษุเริ่มต้นการจำพรรษาในวัดตลอดระยะเวลา 3 เดือนในช่วงฤดูฝน ตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 8 จนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือที่เรียกว่าวันออกพรรษา เหตุผลหลักในการเข้าพรรษานั้นก็เพื่อป้องกันการทำลายพืชผล เพราะในอดีตการเดินทางของพระสงฆ์ในช่วงฤดูฝนอาจทำให้พืชผลของชาวบ้านเสียหายได้ พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติให้พระสงฆ์หยุดเดินทางและจำพรรษาในวัดในช่วงนี้ การเข้าพรรษายังเป็นช่วงเวลาที่พระสงฆ์สามารถปฏิบัติธรรมและศึกษาพระธรรมได้อย่างเต็มที่ พระสงฆ์จะมีเวลาสำหรับการเรียนรู้และฝึกฝนตนเองเพื่อให้เป็นบุคคลที่มีความรู้และคุณธรรม นอกจากนี้วันเข้าพรรษายังเป็นโอกาสที่ชาวบ้านจะมีโอกาสใกล้ชิดและร่วมปฏิบัติธรรมกับพระสงฆ์มากขึ้น ชาวบ้านมักจะมาทำบุญตักบาตรและถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระสงฆ์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ในชุมชนและสร้างกุศล วันเข้าพรรษาจึงเป็นเวลาที่พระสงฆ์และชาวบ้านได้มีโอกาสร่วมกันทำความดี สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและพัฒนาจิตใจ ดังนั้นวันเข้าพรรษาจึงเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนาและชุมชนไทย เป็นเวลาที่พระสงฆ์ได้พักผ่อนปฏิบัติธรรม และชาวบ้านได้ร่วมทำบุญและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมเรื่องราวดีๆ ของช่องเราต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีจ้า